เรียบร้อยเรียบร้อยร้อยเรียบเรียบร้อย มาแล้วโอ้ของหวานบ้านของหวาน <laughs> ของหวานเลยนี่ของหวานนี่นักขนาดเลยของหวาน
นั่งกินทั้งหนาว
นี่แหละของหวานเลยของหวานเลยเอา มาแล้วของหวานเอา ตำรวจก็ของหวานมาคือกันเอา โอ้อันนี้เด้อบอกว่าของหวานนี่แหละของหวานของแท้แหละ ของหวานแล้วแล้ว โอ้หกโมงเย็นพอดีเลย ได้เนาะทีมชาติไทยได้เหรียญทองโอลิมปิกเพิ่มมาเนาะ สิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่ะ เวลานี้ก็ เย็นๆนะ
แมน
หกโมงตอนเย็นนะฮะเสร็จๆนะฮะ หันมาแล้วของหวานมาแล้วของหวานมาแล้วพี่น้องเอง เพิ่นก็สิอันเอา
บ่ให้
เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้ไหม
เห็นว่าจะจะติดเตาถ่านย่างย่างเนื้อน้ำนะ เออติด มาย่าง
อร่อย
ตะลดตะลดมามานี่ เอาไปตีเอาตัวนี้ขึ้นสักวันนี่
ตาตาตาหมอเหินหมอเหินยังบ่ได้ชิมนะอย่างเนื้อน่ะ แอนบอกหมอเหินทำไมล่ะเออ ต้องให้หมอเหินชิม
โอ้โหผลนะ
อืม
กลายเป็นร้านอลังการเลยเนาะ
ช่วยไม่ได้นะครับช่วงนี้เจ็บขาเดินก็ลำบากแล้ว
ของหวานของหวาน
ของหวานของหวาน
แผ่นใหญ่ๆเลยของหวานนี่
ของหวานของแท้เลย
หมูกระทะเขาเรียก
อื
กินนี่นะเฮานี่นั่นแหละฮะ
ม แจ๋วเลยมือนี้ นี่นะ โยกย้ายสายมาจากตรงนี้นะ นี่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  พื้นที่เดิมเขาตั้งอยู่ตรงนี้นะ
ของหวานของหวาน
ขยับมานะเพราะว่าตอนนั้นมันขี้นกมันลงเยอะฮะ จริงๆตอนนั้นมันมันได้ดีตรงที่ว่ามันเอ่อ มันดีตรงที่ว่ามันเป็นร่มไม้แล้วก็มันร่มเย็นออกซิเจนดีแต่ว่าข้อเสียของมันคือนกมันเยอะฮะนกมันดูสิฮะมัน แล้วก็นกมันขี้ลงมาทุกวันเลย จนเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะนี่ขี้นกเต็มเลยขาวๆนั่นนะ แล้วก็มันก็จะ เวลาเราไปนั่งนะบางทีมันขี้ใส่ <laughs> หัวเรา ถ้าไปนั่งทานอาหารมันอาจจะขี้ใส่จานอาหารถ้วยอาหารก็ได้นะ ลงในจานข้าวจานอะไรพวกนี้นะ ก็ต้อง ยอมแลกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นที่อาศัยของนกเขานี่เต็มมาหมดเลยเนี่ยนกเต็มมาหมดเลยตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะอะไรมันขาวๆกวาดก็แล้วล้างก็แล้วล้างวันนี้พรุ่งนี้ก็มาอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติของเขานะเราจะไปไล่นกไปฆ่านกก็ไม่ได้นะ ก็ต้อง โยกย้าย เอามาใช้ในบริเวณพื้นที่ที่หน้าร้านก็พอดีเลยเวลามีลูกค้าแขกเหรื่อมานะก็สามารถมาซื้อแล้วก็บางทีอาจจะนั่งทานที่ร้านได้ที่หน้าร้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่บริเวณตรงนี้หน้าหน้าร้านก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเอ่อมือเปื้อนเปื้อนมือก็ตามที่บอกนะฮะมีซิงค์ล้างมือตรงนี้นะง่ายๆส่วนด้านหลังก็จะมี ห้องน้ำนะห้องสุขาไว้บริการนะฮะ นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะมาหนักเบาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายให้ดูก็ได้ตรงหลังร้านให้ดูอีกทีนึงนะให้มันแจบใจซะพี่น้อง แต่ไหนก็ท้ายแล้วก็เอ่อ ขอ โปรโมทให้ฮู้ว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะนะสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะซิงค์ล้างมือที่นั่งทานอาหารนั่งทานเครื่องดื่มนะฮะสำหรับท่านที่อาจจะ มาทางไกลอาจจะแวะ ซื้อแล้วก็แวะทานอาหารที่นี่แวะซื้อ แวะทานผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มที่นี่แล้วก็มี ทานแล้วเสร็จแล้วนี่มือเปื้อนเปื้อนมือช่วยหน้าช่วยตาครับพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นๆนะแล้วก็ ถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็มีนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไป หลังร้านนะฮะหลังร้านนะเดินอ้อมออกไปข้างหลังร้านนี่ฮะ ก็จะมีนะครับ
โอ้ดังคุณว่าคือย่างไก่แท้
นี่นะครับจาก ด้านหน้าร้านก็ถ้าเดินเข้ามาข้างๆร้านก็ได้นะ ก็จะมีห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ มีห้องโอ้โหมีห้องน้ำเยอะอยู่นะ ถ้ามาพร้อมกันหลายคนก็ หนึ่งสองสามสี่นะ เราคงจะไม่เข้าไปถ่ายถึงข้างในนะฮะให้รู้ว่าอ่า ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่อของเอ่อห้องน้ำห้องท่านะฮะผมนะ เอ่อมี สะดวกสบายนะฮะสำหรับชายหญิงหรือว่าลูก เอ่อเด็ก เล็กแดงลูกเล็กเด็กแดงอะเนาะ อันนี้เรากำลังจะก่อไฟเพื่อที่จะ ยังนี่เฮ็ดอันน่ะ
ปิ้งเนื้อโคขุน
ปิ้งโคขุนโพนยางคำนะเนื้อเสียบไม้โคขุนโพนยางคำเนื้อเสียบไม้โคขุนโพนยางคำเพื่อที่จะ เอ่อ รับประทานกันในเย็นวันนี้พร้อมกับหมูหมูกระทะเมื่อวานนี้ย่างทีหนึ่งแล้วเอ้เมื่อวันก่อนเนาะเออเมื่อมือมือ
อร่อยเลย
วันก่อนวันก่อนวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานเป็นหมูกระทะ วันนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อเสียบไม้โคขุนพลยางคำนะฮะ อันนี้ก็ ช่างรถนะฮะจะเป็นคนดังนะฮะวันนี้จะเป็นคนดังนะฮะเป็นคนดังนะฮะ นะดูว่าเป็นคนดังเป็นคนดังไฟเนาะ
ก่อไฟ
ก็
ติดถ่าน
เอ่อดังไฟก็คือก่อไฟละ ภาษาสังเอ่ยว่าเป็นคนดังผู้ใดเป็นคนดังไฟผู้ใดเป็นคนดัง นี่นะฮะคนดังคือผู้นี้นะ นี่คนดัง อ้าวให้เพิ่นดังซะบัดนี้เอา อ่ะเดี๋ยวผมก็สิ ไปดูด้านหน้าต่อบัดนี้ เดี๋ยวก็อาจจะแวะเวียนยกย้าย สายสะโพกมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เพิ่นดังแล้วนะ นะเด็กๆก็มาเดินชิวๆอีกนะวันนี้นะ เด็กน้อยนี่รู้สึกว่าสิติดใจเลยยามมื้อแลงก็มาเด็กน้อยมาย่างชิวๆเล่นอยู่ร้านเนี่ยเนาะ โอเคเลย อ่าอันนี้หลังจากที่เช็ดขี้นกออกแล้วก็สั่นบ่ไหวขี้นกหลายโพดโอ้ยมันอันยะอยู่ไหม เหลื่อมแล้วบานเหลื่อมแล้วเหลื่อมงามแล้วใส่คิงลิงเลยบานนี้ เออพาแต่งแต่งตัวเลย เกี่ยงมิลินเลยบานนี้เอา นั่นมาอีกยังบ่หมดนะครับยังบ่หมดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอามาจากกันไต่ห่มไม้ที่มีขี้นกหลายนี่ มีขี้นกติดมาด้วยก็เอามาเช็ดถูที่นี่เลยทีเดียว ขี้นกหลายโพดเนี่ยของหวาน มากับของหวานเลยขี้นกก็ได้ นั่นแหละ คือเช็ดยังไงก็ไม่หมดหรอกขี้นกถ้ามันอยู่ใต้ต้นไม้ที่มันมีนกอยู่ข้างบน เช็ดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ขี้ใส่อีก ถ้าเอามาอยู่ตรงนี้มันไม่โดน โดนนกแล้วเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็น ที่ที่เรามุงขึ้นมาวันนี้นะ อันนี้ของแท้เลยบันเวลาเขาเสร็จเนี่ยก็เรียบร้อยเลยใส่เกลี่ยงไม่ลิ้นเลยครับพี่น้องครับ นี่ กลมๆนี่คือเป็นฐาน เป็นฐานสำหรับเอาเป็นเก้าอี้นั่งนะฮะนี่ นี่ได้หนึ่งเซตหนึ่งชุด กำลังดีเลย ทุเรียนก็มีนะทุเรียน
ร้อยแปดสิบกว่าบาทมันเว้นนี่เราหิวแห้งแล้วสิได้ตลาด ร้อยแปดสิบเก้าสิบเลยนะ เออ
ทุเรียน
เราอยากแห้ง แม่นเท่าไหร่เรากินเท่าไหร่
นี่ก็เป็นบรรดาไก่ ไก่ทั้งตัวก็มี เมื่อกี้มีซี่โครงไก่ด้วยเขาบอกว่าเขาหาซื้ออยู่ แล้วก็พอดีอันนี้เป็นน่องไก่เมื่อกี้เพิ่นมาซื้อซี่โครงไก่ป่ะครับ อันนี้เป็นน่องไก่เนาะ โอ้ น่องไก่ก็มีซี่โครงไก่ก็มี ที่ต้มนะ แต่ผมก็ต้อง ขอ ขอหยุดกับไก่ไปสักพักหนึ่งนะ วนกลับมาหาผู้ดังอีกคนหนึ่งกำลังดังอยู่นั่น
จานชดเชย
กำลังดังอยู่อ่า
ไฟยังบ่ติดสักทีเลย
ดังดังไฟยังบ่ทิศที่บ่เฮ้ยผู้คนดังอยู่ไหนนี่
คนดังก๋วยเตี๋ยวไฟบ่ติดจักเถื่อโอ้ยลูกค้าหิวตั้งนานแล้ว
อืม
ลูกค้ารอนานแล้วนะมาสั่น
มันบ่มีไม้ยางเฮ้ย
อันนี้มือดังระดับหนึ่ง
ตะแกรงเธอขูดไม้และรถเด้อ
ยังไม่เปิดโกดังแล้วนี่
อืมยังไม่เปิดก็ดังแล้ว
ไฟก็เปิดแล้ว
ยังไม่เปิดโกดังแล้วนี่ ดังไกล
อ้าววัยรุ่น
เออขับแล้วเขาแข่งรถนะบ่ะ
สร้างหาว่าแท้ นี่นะโอ้โห เกี่ยงมิ้นลิ้นเลยบ้านนี้ เออของหวานของหวานมาอีกแล้ว เซตนี้เป็นเซต เอ่อที่จะทำให้ตรงนี้สมบูรณ์ในบ้านนี้เนาะ
กล้วยกล้วยของหวานของหวาน
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เข้าไปใกล้กันเลยเออห่างๆนี่เลย
นั่น บริยากเลย แต่ว่าหานักแน่ <laughs> ไม่ยากแต่ว่าหนักหน่อย อ๋อล่วงบานนี้
ยะ ของหวาน
จุ๊บเรียบร้อย อ่า บ่เป็นหยัง
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ไหนน่ะยื้อลูกยื้อรถน่ะให้
เข้ามาอีกก็ได้ เออกำลังดี เข้าอีกก็ได้
ดีแล้วคนขายาว
คนขายาวเสียเนี่ยยังนั่งง่ายไปดิเพราะว่าตูดเขาตูดออกยากเด้บาดนี้เนาะ ตรงพอดีเลย
เอาเผือก
เอามาบาดนี้เรียบร้อยแล้วบาดนี้อ่ะ
โอ้ยทั้งนั้นมันจะงามบ่ค่อยจะงาม
บ่เออเนี่ย
เจ้านี่มี
โอเค
หมุนมานี่คือว่าเปิดบานหนึ่งคือจบ
เรียบร้อยแล้วครับการปรับปรุง แต่งเสริมเติมแต่งเนาะอ้อนี่เพิ่นทำบ่ได้ เพิ่นนี่ยากเด้นี่เนาะนี่ทีมงานคณะกรรมการ คณะทำงานเพิ่น เอาบัดนี้อ่ะ บัดนี้อัน ก็ ที่ หกโมง เย็นครึ่งแล้วฮะ หกโมงครึ่งตอนแรกแล้วบัดนี้โอ้ เป็นจังได๋เนาะโอลิมปิกบัดนี้ ไปเบิ่งก่อน ติดตามบัดนี้ครับสวัสดีครับ